สวัสดีครับ ผม Sam ครับ วันศุกร์ที่ 22 ธันวาคมนะครับ เป็นวันศุกร์นะ เวลาประมาณเที่ยงเที่ยงนะครับ ผมเกริ่นหัวข้อไว้ว่ารถน้ำมันนะครับ ถ้าจะให้ดี ถ้าจะสู้รถ EV ในเรื่องของความคุ้มค่าน่าใช้นะครับ รถน้ำมันมันมีอยู่ 2 ปัจจัยหลัก ที่จะสู้ได้แล้วก็ ชนะแบบขาดขาดลอยเห็นเห็นนะครับ มีอยู่ 2 ปัจจัยนะ ก็คือ 1. ราคาป้ายแดง รถน้ำมันทุกวันนี้เนี่ย ราคาค่อนข้างแพง แพงเวอร์ แพงวังมาก ๆ นะครับ บ้านเรานะครับ ถ้าราคาป้ายแดงของรถน้ำมัน รถไฮบริดก็แล้วแต่รถสันดาปภายในนั่นแหละนะครับ ถ้าราคามันถูกลงมาสัก 10-15% นะครับ ก็จะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเมื่อคิดคำนวณเปรียบเทียบความคุ้มค่าน่าใช้กับรถ EV นะครับ ประเด็นแรกคือค่าตัวควรจะถูกลงกว่านี้หน่อยหนึ่งสัก 10-15%นะครับ มี 2 กรณีนะกรณีแรกก็คือราคาค่าตัว กรณีที่ 2 ก็คือราคาเชื้อเพลิงนะครับ ก็อย่างที่รู้กันว่าน้ำมันบ้านเราว่าณวันนี้บนกระดานเนี่ยผมคิดที่ 34 บาทต่อลิตร ราคาที่เป็นเหตุเป็นผลทำให้รถน้ำมัน รถไฮบริด คุ้มค่าน่าใช้กว่ารถ EV ก็อยู่ที่ประมาณ 25 บาทนะครับ ไม่เชื่อก็ลองไปคำนวณแทน ไปคำนวณดูก็แล้วกันนะครับ ก็สรุป 2 ปัจจัยหลัก สรุปสั้นๆ ง่ายๆ ก็คือ ราคาป้ายแดงควรจะถูกกว่านี้ 2. ราคาเชื้อเพลิงถูกกว่านี้ ถ้า 2 ตัวนี้นะครับไอ้นี่ก็ถูกลงสัก 10-15%ไอ้นี่สักเหลือสัก 25 บาทเงี้ยนะครับ ยอดรวมค่าใช้จ่ายบวกลบคูณหาร รถน้ำมันไม่ว่าน้ำมันเพียวหรือไฮบริดนะครับ น้ำมันเพียวตัวนี้นะ หรือไฮบริดหรือไฮบริด จะ คุ้มค่าน่าใช้กว่ารถ EV เยอะแยะมากมายนัก โดยเฉพาะในเรื่องเวลา รถไฮบริด รถน้ำมันใช้เวลาเติมเชื้อเพลิง 3 4 5 นาทีจบไปโลดนะครับ ส่วนรถ EV ถ้าคุณจะเติมจาก 20 ไปถึง 100%ก็ 45 นาทีบวกลบ ถ้าคุณคิดจะเติมจาก 10%ไปถึง 100%เต็ม ผมว่า 1 ชั่วโมงบวกลบ ค่าที่มันสูญเสียเวลาสูญเสียอะไรตรงนี้เนี่ย ผมว่าตีเป็นมูลค่ามหาศาลนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบทสรุปก็คือ รถน้ำมันถ้าจะให้คุ้มค่าน่าใช้ก็มี 2 ปัจจัย สรุปเลยนะครับก็คือราคาค่าตัวณวันนี้แพงเวอร์แพงวังลดสัก 10% 15%แจ๋ว แล้วก็ปัจจัยที่ 2 ก็คือราคาเชื้อเพลิงนะครับ ถ้าลดมาเหลือสัก 25 ลิตรละ 25 บาทนี่แหละจะเป็นตัวชี้ขาดชัดเจนเลยว่ายังไงยังไงรถน้ำมันรถไฮบริดก็จะคุ้มค่าเงินที่จ่ายไปเมื่อเทียบกับรถ EV ในคลาสเดียวกันนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ โอเคนะครับ ผม Sam สวัสดีครับผม